ครับหน้าตาคนญี่ปุ่นเจอขนมไทยครับโหโจโจถามหน่อยโจถามหน่อยโววยใช่ใช่ใช่ 뭐는 어. 어. 맛있 어. หน้าตาของคนญี่ปุ่นนะครับกำลังแล่ขนมไทยกันอยู่ครับเขาไม่ออกเลยทีเดียวเยอะๆเอาละครับคนที่ถูกม้วำหังแจกจ่ายขนมไทยดูกันให้ชัดๆนะครับดูหน้าตาเขานะครับ พี่คุนซูเลยครับตู้กัดเข้าไปแล้วคครับก็ตามที่เห็นเลยครับไปก่อนครับ